ปังทุกงาน ดิว อริสรา แปลงโฉมเป็นน้องหมาลายจุดสุดน่ารัก นักแสดงสาวนางแบบแนวหน้าเมืองไทยอย่างดิว อริสรา จากที่ทุกคนติดตามเธอจะเห็นไลฟ์สไตล์สุดเซ็กซี่ น่ารักในแฟชั่น และอีกหนึ่งสิ่งที่เธอรักคือทะเล เนื่องจากเธอชื่นชอบไปพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเลบ่อยครั้ง พร้อมกับมีภาพชุดบิกินี่ออกมาให้เราได้ชมกันบ่อยๆ จนได้ฉายาว่าเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล ล่าสุดเธอฉีกแฟชั่นอีกแล้วจ้า จากปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนเธอ เธอก็จัดเต็มให้เข้ากับธีมงานในชุดเดรสลายจุดขาวดำ พร้อมกับเมคอัพเป็นสุนัขกับทรงผมสุดเฉี่ยว จนแฟนคลับและเพื่อนพ้องต้องหลีกทางให้ ยกเป็นเจ้าแม่แฟชั่นไปอีกคนเลยล่ะค่ะ